สวัสดีครับ ผมปาร์คจาก Usa Channel สำหรับวันนี้เราจะมาทดลองการใช้คำสั่ง Blue Screen ในโปรแกรม iMovie กันนะครับ โปรแกรม iMovie เป็นโปรแกรมหนึ่งในสิบที่ได้รับความนิยมนะครับ โปรแกรม iMovie ก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอ ที่เหมาะสำหรับคนที่เริ่มใช้งานในการตัดต่อวิดีโอนะครับ ซึ่งข้อจำกัดของโปรแกรม iMovie ก็สามารถตัดต่อวิดีโอได้สอง layer ก็ค่อนข้างจะน้อย แต่ว่าก็สามารถใช้งานได้ในระดับพื้นฐานหรือเบื้องต้นได้ วันนี้เราจะมาทดสอบการใช้คำสั่งในการซ้อนภาพหรือซ้อน background โดยคำสั่ง Blue Screen ง่ายๆ แค่ปลายคลิกเดียวนะครับ เริ่มต้นเราก็เข้ามาอย่างตัวโปรแกรม iMovie นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เลือกคำสั่ง Project นะครับ แล้วก็ create new project นะครับ เลือกเป็น movie นะครับ พอเราได้เข้ามาในส่วนของตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือ import media ก็คือไฟล์วิดีโอที่เราจะนำมาทำการตัดต่อนะครับ ก็เราก็ไปนำไฟล์วิดีโอที่มาทำการตัดต่อ ก็คือเป็นไฟล์ที่มีวิดีโอที่เราถ่ายโดยใช้พื้นหลังสีเขียวนะครับวิดีโอที่เราจะเอามาทำการเปลี่ยน background หรือพื้นหลัง ต้องเป็นวิดีโอที่เราใช้ในการถ่าย โดยมีพื้นหลังเป็นสีเขียวหรือสีฟ้านะครับ ถึงเราจะเอามาใช้งานฟังก์ชัน Blue Blue Screen ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับฉะนั้นว่าเราจะต้องถ่ายแล้วก็มีพื้นหลังแบบที่ผมถ่ายอยู่นี้เป็นสีเขียวหรือสีฟ้าก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เวลาเราทำการตัดต่อนะครับ เราจะต้องเอาวิดีโอของเราตัวนี้ไว้ใน layer ที่สอง ฉะนั้นว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องนำมาก็คือเราจะต้องเอา background มาใส่ สมมติว่าผมเอา background ที่มันมีอยู่ใน iMovie แล้วนะครับ มาวางทดสอบให้ดูนะครับ หรือเราจะไปโหลดจากข้างนอกมาก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอาในนี้มาทดสอบให้ดู ตัวนี้เราก็ fix ให้มันเป็นแบบ fix นะครับ ครับแล้วเสร็จแล้วเราก็เอาเอาวิดีโอที่เราจะทำการตัดต่อมาวางลงนะครับ ก็เราก็เลือก ไฟล์วิดีโอของเรามาครับ พอเราได้ไฟล์วิดีโอของเรามาใน layer ที่สองเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะใช้คำสั่ง Blue Screen นะครับ ก็คือเราก็จะเลือกตัวไอคอนที่อยู่ด้านบนนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เลือกตัวนี้ แล้วก็เลือกคำสั่ง Blue Screen หรือ Blue Screen ก็ได้นะครับ ตัวนี้เลือกปุ๊บนะครับตัวไฟล์วิดีโอของเราที่เราเลือกเข้ามาที่ถ่ายโดยพื้นหลังสีเขียว มันก็จะโดนตัดนะครับ ให้ตัว background ของเรามันซ้อนขึ้นมานะครับ เห็นในส่วนตัวนี้ ฉะนั้นว่าเราสามารถที่จะเอา background ต่างๆมาใส่ แต่ว่าผมใส่ background แค่ตัวนี้ แล้วผมก็อาจจะเอาเป็น background อย่างอื่นมาใส่นะครับ ก็อาจจะเป็นรูปโลก ตรงนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะได้ background ที่เป็นแบบนี้ หรือเราจะเอาเป็น background แบบเป็นแบบอื่นมาใส่ ก็ได้นะครับ ฉะนั้นว่า พอเรานี้เราลอง play วิดีโอดูนะครับ จะเห็นว่าวิดีโอของเราก็จะได้เป็น background ที่เป็นสีสันที่เราต้องการนะครับ นี่นี่คือง่ายๆแค่คลิกเดียวในการใช้ตัวโปรแกรม iMovie โดยคำสั่ง Blue Screen ในการเปลี่ยนพื้นหลัง background ของเราให้เป็น background ที่มีความสวยงาม เป็น background ที่เป็นบรรยากาศในส่วนของทะเลภูเขาหรือในห้องสมุดหรืออะไรต่างๆที่เราไปหารูปภาพมาใส่ การใช้ Blue Screen ในส่วนของโปรแกรม iMovie ก็ถือว่าเป็นคำสั่งหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆในส่วนของการตัดต่อวิดีโอของเรา ก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ตัวโปรแกรม iMovie หรือกำลังมองหาโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอที่เป็นแบบ basic basic ง่ายๆสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ก็สามารถที่จะทดลองใช้คำสั่งในตัวโปรแกรม iMovie ได้นะครับ ก็คือคำสั่ง Blue Screen ครับใช้ง่ายๆแค่คลิกเดียว เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน background ของเราได้ตามที่เราต้องการนะครับ ตามที่เราชอบนะครับ ก็ทดลองทำดูนะครับ แล้วก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาโปรแกรม iMovie นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็คงจบแค่นี้นะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมครับ